วิดีโอชวงนี้ก็จะมาพูดถึงการกระบวการเคลื่อนไหวตอนที่2นะครับที่เป็นการกําหนดการรูปแบบการเคลื่อนไหวของวัตถุหรือว่าพวกข้อความครับเราไปดูลูกเล่นกันครับต่อเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของแผ่นสไลด์นะครับรก็เลยพอก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจะเริ่มจากสไลด์แผ่นที่มีข้อความเริ่มต้นเป็นไททอลส์นะครับก็คือสไลด์แผ่นที่2ขอแนะนําการเซต วัตถุประเภทแรกก่อนก็คือข้อความครับแรกก็คลิกข้อความนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าผมจะคลิกที่ตรงไทเทลก่อนนะครับที่เป็นไทเทลตัวหลักนะครับที่เป็นชื่อหลักสูตรเ o w e r p o i n t อะไรก็ว่าไปพอเราคลิกสิ่งที่เราต้องการกำหนดแล้วก็คือวัตถุที่เป็นข้อความเรียบร้อยจากตัวอย่างนี้คือข้อความเราก็ไปที่แท็บ Animation ไปที่แท็บ Animation นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับท a n s ซชั่นที่เป็นแผนสไลด์ก็จะมีลูกเล่นของพวกเอฟเฟกบางส่วนที่เขาตั้งค่ามาให้เราเริ่มต้นนะครับเช่นตรงนี้ผมใช้มันมีลักษณะไฟอินบินเข้ามาเพราะมันอยู่ในกลุ่มของ entrant ก็คือบินเข้าถ้าเป็น exit ก็เป็นไฟอาบินออกไปนะครับหรือจะเป็นกลุ่มอื่นๆที่มีให้ลักษณะเป็นข้อความหมุนอะไรก็ว่าไปนะครับนี่มันจะมีเอฟเฟกให้เราดู รหรือถ้าเราอยากจะดูกล่องชุดเต็มเราก็มาสนใจที่ด้านล่างครับเขาจะมีแยกเป็นประเภทเลยครับประเภทเอฟเฟกขาเข้าประเภทเอฟเฟกขาออกเอพาสิต e ก็คือเป็นตัวอักษรแบบชุดรูปแบบที่มันเน้นๆหน่อยกระโดดกระโดดหมุนไปหมุนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นแบบลักษณะวิ่งเป็นเส้นทางให้คุณต้องวาดเป็นเส้นทางให้มันแล้วให้มันวิงน่งไปตามเส้นทางที่คุณวาดก็คือกลุ่มของโมชั่นะตัวอย่างนี้ขอ ให้รู้จักเอฟเฟกต์แบบง่ายๆก่อนแล้วเราค่อยไปไประยุกใช้ต่อยอดกันเองนะครับขอแนะนำไฟอินก่อนไฟอิน <Fly in S 1> โดยธรรมชาติเงเกตน,นะครับมันจะวิ่งจากข้างล่างขึ้นมาครับแต่เราบอกไม่ชอบเราอยากให้มันวิ่งที่ทางอื่นได้ไหมได้ครับก็มาดูตรงนี้เวลาคุณเซตเอฟเฟกบางอย่างไม่ว่าจะเป็นแผ่นสไลด์หรือวัตถุนะครับอันนี้ผมขอมาสูตรยลอที่ตรงวัตถุเขาจะมีคําว่าเอฟเฟกต์ออปชันอยู่ครับเช่นตอนนี้ผมเลือกไฟอิน ผมก็มาปรับที่ Effect Option ครับเขาจะมีทิศทางให้เลือกตรงนี้ครับธรรมชาติตั้งต้นก็จะตั้งไปที่ตัวแรกก็คือ f อร m b u t t o ์จากข้างล่างขึ้นมาครับผมบอกไม่เอาผมจะมาจากข้างซ้ายก็เลือก f อร m Left มาแล้วครับเราปรับได้ครับปรับ Option ได้นี่คือหลักการของการใส่ Animation หรือภาพเคลื่อนไหวของกลุ่มข้อความเสร็จแล้วนะครับ ผมคียเกยมานั่งกำหนดอนบข้อความจะเป็นซับไตเิลให้เป็นแบบเดียวกับข้างบนคือข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะกำหนดให้เห็นภาพตรงนี้ก่อนนะครับไฟเอ็น <c oughs> ไปแล้วบินมาแล้วและผมมากำหนดอะไรเพิ่มเติมครับมากำหนดว่าให้เจ้าข้อความนี้นะผมมาลังกำหนดค่าเพิ่มเติมนะให้กับการแสดงข้อความนี้ให้ข้อความนี้ เริ่มเล่นเมื่อคลิกเมาส์เท่านั้นผมบอกเอาไม่ต้องเดี๋ยวผมจะให้มัน with p v i with p v แปลว่าให้มันเล่นพร้อมกันเลยให้มันเล่นพร้อมกันเลยมีอยู่กี่ชิ้นกี่กล่องไม่รู้ให้มันเล่นพร้อมกันหมดถ้าเกิดว่าเราเซตภายในสไลด์แผ่นนี้มีด้วยกัน5กล่องข้อความถ้าคุณเซตทั้ง5กล่องให้เป็น with p r v s เวลาคุณสั่งสไลด์โชว์เอฟเฟกต์ก็จะเล่นพร้อมกันหมดเลยครับแต่ถ้าเราบอกว่าไม่อะ ขอเรียงลำดับก็คือ After p r e v i o u s พวกนี้คือไม่ต้องรองคลิกเมาส์ครับพอคุณสั่งไฟงล์โชว์ปุ๊บมันก็จะเริ่มไล่ทีละกล่องขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เอฟเฟกอะไรเป็นลำดับหนึ่งมันก็จะขึ้นเลขมาให้เราตรงนี้เป็นหนึ่งหรือสูงหรืออะไรก็ว่าไปนะครับขึ้นอยู่กับลำดับก่อนนี้ผมยกตัวอย่างกล่องแรกก่อนขอเลือกเป็น After e v i e u s ให้มันเล่นกี่วินี ถ้าอย่างที่เคยบอกครับแบบเวกับสไลด์ถ้าดูเลชั่นน้อยมันก็จะเร็วหน่อยอันนี้ผมขอยกอย่างตั้งให้มันเยอะนิดนึงนะครับสักสามสักห้าอะไรต่ะจะได้เห็นภาพชัดๆด,ดีเลย์ดีเลย์นี่ก็คือขณะที่มันวิ่งทีละเอฟเฟคคือเอฟเฟคบางอย่างมันจะมีเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ครับใช้มันมีการดีเลย์ไหมเช่นรอนิดนึงสักหนึ่งวิแล้วก็เล่นแล้วก็เดินต่อแล้วก็เดินต่อเอฟเฟคบางไอเอฟเฟคไอบางประเภทมันจะมีเป็นแบบ ไหลๆแอคชั่นหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ดีเลย์ก็ได้เพื่อให้มันเกิดเกิดการคอยหน่วงนิดนึงแล้วก็ค่อยเล่นต่อเล่นเล่นต่อนะครับก็เหมือนคนเดินนะครับก้าวเดินไปหนึ่งก้าวแล้วก็รอดนึงแล้วก็ก้าวอีกก้าวก้าวก้าวรอนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลักการดีเลย์คือเป็นอย่างนั้นอ่าตอนนี้นี่ผมคิว่าผมเอาแค่นี้ผมไม่มีดีเลย์นะครับให้มันเล่นสมูทไปเลยบินมาเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอยากให้ซับไตเิลเนี่ยมีเอฟเฟกแบบเดียวกับข้างบนครับขี้เกียจมานั่งจำม,มาว่าข้างที่ข้างบนเซตอะไรไว้แบบไหนตั้งเวลาไว้เท่าไหร่เลือกสตาร์ทเป็นยังไงขี้เกียจประจําครับแลั้วก็ใช้เทคนิคตอนแรกกล่องเนี้ยมันยังไม่มีเอฟเฟกเลยนะครับสังเกตน,นะครับมีค่าเป็นนอนผมเลือกกล่องต้นแบบที่เคยเซตเอฟเฟกไว้แล้วตั้งเวลาไว้เรียบร้อยตั้งสตาร์ทไว้เรียบร้อยนะครับคลิกที่กล่องที่เป็นต้นแบบ แล้วก็มาเลือกคำสั่งตัวนี้ครับชื่อว่า Animation Painter มันคือคอนเซปต์การ Copy ลูกเล่นนะครับหรือว่าคัดลอกนะครับลูกเล่นอ่ะผมก็คลิกเลือกอย่าลืมนะครับคลิกกล่องต้นแบบก่อนแล้วก็มาคลิกปุ่ม Animation Painter เสร็จแล้วเมาส์คุณจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆกับแปลงทาสีแบบนี้แล้วคุณก็มาคลิกกล่องที่คุณต้องการครับเห็นไหมครับ จะได้เอฟเฟกเวลาเดียวกันเลยครับกับกล่องต้นแบบนี่คือคอนเซปที่เรียกว่าคันลอกการเคลื่อนไหวหรือว่าคันลอกเอฟเฟกนั่นเองนี่คือเทคนิคเล็กๆครับรานนี้ผมลองใช้ได้ดูแค่แผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับฉะนั้นเราก็จะไปที่ปุ่มด้านล่างครับมันจะเป็นการโชว์เฉพาะสไลด์ปัจจุบันเท่านั้นจะไม่ได้ไปสนใจเ,เจ้าตัวสไลด์ก่อนหน้าที่เป็นแบ็กกราวด์นะครับ ชนะภาม่านมันจะดำเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมแค่เทสสไลด์ปัจจุบันเห็นไหมครับนี่ผมไม่ได้แตะเมาส์นะครับผมตั้งให้มันเป็นแบบ after after มันจะเล่นออโต้ครับแล้วมันก็ไล่ลำดับมาเรื่อยๆถ้าเป็น after มีสิบกล่องก็จะไล่ลำดับมาเรื่อยๆว่าคุณทำกล่องไหนกล่องไหนกล่องไหนอันนี้ผมกด s c a p e ออกนะครับเทสแค่เอฟเฟกต์ของข้อความให้ดูภาพก่อนว่ามีลักษณะยังไงแล้วมีตัวเลือกเพิ่มเติมการตั้งค่าอะไรอย่างไรก็ ที่ผมโชว์อยู่ที่นี้นะครับคราวนี้มาดูประเภทที่เป็นพวกวัตถุแบบอื่นบ้างเช่น SmartArt ผมเคยทำเป็นสมาร์ทอาร์ไว้อย่าลืมนะครับนี่ก็มีไทเทิลด้วยนะครับไทเทิผมอาจจะเลือกรูปแบบอีกอเป็นอีกประเภทนึงสมมติผมเลือกเป็นแบบ,นะบเป็นแบบกลุ่มของ e n h a n c e จะให้เห็นภาพของกลุ่มที่เป็น e n h a n c e แต่ผมไม่เอาเลือกจากที่เขาเตรียมมาแล้วนะครับ พาเข้าไปที่กล่องตรงนี้บ้างนะครับกล่องด้านล่างตรงนี้ More e n h a n c e m e c t เข้าไปกล่องนี้จะมีข้อดีคือจะมีภาพพรีวิวให้ดูเวลาคุณคลิกเลือกเช่นผมเลือกเป็นแบบ Box นี่คือ BoxCircle s แล้วก็มาดูกลุ่มพวก SubtlesExpand นะครับ SwivelsSwivels นะครับเวี่ยงไปเวี่ยงมานะฮะ แล้วก็กลุ่มของมอร์เตอรเลสนะครับพวกคอมเพลส์คล้ายกับการบีบอะไรต่างๆนะฮะเนี่ยก็ลองดูนะครับมันจะมีเป็นพวกนี้เอาให้เราดูครับน,นี่คือสปินเนอร์นะครับเอาแต่อเดียนะฮะถ้าเป็นกลุ่มที่แบบ Exciting หน่อยนะครับ Exciting หน่อยก็มีพวกขึ้นมาแล้วครับรอยอย่างที่ข้างบนงั้นเดาได้เลยครับพวกเอฟเฟกพวกนี้คล้ายๆกัน มาใช้เราปรับ,ค,รบค่าอะไรต่างได้นะฮะ Spiral In Spiral In นะครับโอเคนะครับผมให้ดูเป็นไกด์ครับอันนี้ก็คือ with. วิฟโว์ทีละตัวก็แล้วแต่เอฟเฟกนะว่าเราจะเล่นอะไรแบบไหนนะครับอันนี้ผมขอใช้แบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็โอเคออกมาครับเหมือนเดิม คุณสามารถกําหนดได้ครับว่าคุณจะใส่แต่ว่าพอดีนี่เรามีแค่บรรทัดเดียวนะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบเบลส์ตรงนี้เอฟเฟกคุณก็จะเป็นประเภทมีชิ้นเดียวมันก็ไม่มีอะไรให้แตกต่างแต่ถ้าคุณไปใช้เอฟเฟกนี้กับพวกที่มี3าสี่บรรทัดอาจจะเห็นภาพนะครับอ่ะนี่ผมก็ใช้นะครับ after ให้มันโชว์มาก่อน,นอันดับแรก เวลาเล่นก็เร็วนิดนึงก็ออกสักสามนะครับสักสามวิดีเลยผมไม่มีนะครับสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับที่อยากโชว์ให้ดูต่อมาก็คือสมาร์ทอาร์ตถัดจากกล่องนี้แล้วนะครับมาคลิกสมาร์ทอาร์ตครับคลิกสมาร์ทอาร์ตนะครับแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อันนี้ผมขอเลือกเอฟเฟกต์แบบอื่นบ้างนะครับเนี่ยมันเกิดังมีให้เลือก รับอย่างที้ผมพาไปชมกันนี้นั่นแหละครับตรงนี้อ่ะนี่ผมขอยกอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็มีอะไรบ้างก็อ่าใหนวิรมจากไหนจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาอันนี้ผมขอจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเส็จตรงนี้ ให้มันเล่น after ทีละกล่องทีละกล่องใช้เวลาวิ่งก็ประมาณสักหนึ่งวิก็เร็วหน่อยแต่ที่สำคัญที่อยากให้เห็นตรงนี้ครับถ้าวัตถุบางอย่างมันจะมีหลายกล่องและทั้งจริง,จร,งจริงแล้วเนี่ยมันมันคือกล่องรวมก็คือสมาร์ทอาร์ตเพียงแต่ว่าข้างในสมาร์ทอาร์ตมันอาจจะมีหลายกล่องหลายวงกลมอยากได้นำาลกเล่นการปักตรงนี้นิดหนึ่งครับให้เรามาเปิดแถบเครื่องมือที่ชื่อว่า Animation Page เครื่อมือขึ้นมานะครับจะเป็นแถบื่องหน้าต่างด้านขวาครับเครื่องมือตัวนี้ให้คุณเซตอะไรได้บ้างานี่บริษีทผมเลือกอยู่ที่ s มาร์ทอาร์ตนะครับเลือกอยู่ที่สมาร์ทอาร์ตนะครับให้คุณปรับที่ลูกศรเอฟเฟกตของ s มาร์ทอาร์ตตรงนี้ครับที่เป็นลูกศรดอกดาวิสเล็กๆตรงนี้ครับเพื่อเข้าไปกําหนดรายละเอียดย่อยของเอฟเฟกครับผมจะขอมาเริ่มที่ Effect Option เอฟเฟกต์โคชั่นก็คือเอฟเฟกที่คุณเลือกจากกี้นั่นแหละครับเป็นแบบเวฟแล้วก็ให้มันวิ่งจากขวามีซาวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งเองนะครับอันนี้ที่ผมเคยแนะนาไปจากเล่นคล้ายๆกับพวกสไลด์ไปแล้วใน,นที่ตรงนี้ครับแท็บท i มมิง่งแท็บทัมมิ่งเนี่ยมันจะมีให้คุณเลือกตรงนี้ครับอัปเตอร์พิเวที่คุณเลือกจากข้างนอกได้อยู่แล้วนะครับดีเลย์คุณก็เลือกจากข้างนอกได้อยู่แล้วครับดูเลชั่นนี่ก็แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกข้างนอกปรับเวลา คุณจะมาเลือกชุดสำเร็จรูปของเขาก็ได้ครับ2วิสามวิอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเร็วค่อยๆช้าอะไรก็ว่าไปดูตามเวลาอันนี้ผมขอตั้งเป็นหนึ่งวิเหมือนเดิมนะครับสักคัญอยู่ตรงนี้ครับรีพิทกรณีถ้าเกิดคุณอยากให้เอฟเฟกของคุณอ่ะขณะที่สไลด์ยังแสดงไม่จบอยากให้เอฟเฟกของอ็อบเจกต์ชิ้นเนี้ยแสดงซ้ําๆคุณอาจจะมีการให้มันหมุนให้มันโชว์ซ้ําๆพอจบแล้วก็ให้มันวนมาใหม่ น,นี่คุณก็เลือกเอาครับว่าคุณจะให้มันเล่นกี่รอบหรือคุณบอกว่าให้มันเล่นไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะมีการคลิก next ให้โชว์ชิ้นถัดไปในสไลด์เดียวกันยกตัวอย่างเช่นพอคุณโชว์สมาร์ทอาร์ตอยู่แล้วก็ยังมีชิ้นอื่นที่อยู่ต่อจากสมาร์ทอาร์ตถ้าเกิดคุณคลิก next ถึงจะให้มันหยุดอ่าอย่างนี้คุณก็ตั้งเป็น next click ให้มันจบเล่นซ้ำมันจะก่อจะมีการคลิก next ถัดไปเพื่อ ตัวอื่นแสดงหรือคุณจะมีกี่ชิ้นไม่รู้สมาร์ทไอคุณจะเล่นไปเรื่อยๆครับเล่นตามเอฟเฟกต์ที่คุณตั้งเล่นไปเรื่อยๆครับถึงมีชิ้นอื่นด้วยมันก็เล่นไปเรื่อยๆครับมันไม่สนใจชิ้นอื่นก็เล่นไปคุณบอกว่าแต่ไปที่ฉันยังไม่จบสไลด์แผ่นนี้นะก็เล่นไปเรื่อยๆอ่าอย่างนี้คุณต้องตั้งเป็นค่าตัวล่างสุด end of slide ครับเล่นจนกระทั่งให้มันจบเมื่อจบสไลด์แปลว่าเดินไปสไลด์ถัดไปก็ให้มันจบนะครับ นี่ผมจะยกอย่างภาพไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับว่ารีพีทเป็นยังไงสํคาคัญอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับถ้าเป็น Smart a r ามันจะมีแท็บ Smart a r าขึ้นมาตรงนี้เขาจะมีให้คุณเลือกว่าคุณจะเล่นยังไงเวลาคุณโชว์ไอ้ก,กล่องสมาร์ทอาร์ะ as one object ก็คือโชว์ทั้งกล่องเลยทีโชว์มาทีเดียวทั้งกล่องแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะโชว์เป็นแบบ a d v a n c e โชว์ทั้งกล่องแล้วก็ทั้งข้อความที่ข้างในทีเดียวเลย หรือคุณจะโชว์ทีละชุดย่อยทีละกล่องแล้วข้างในมีข้อความมีรูปย่อยก็ให้มันโชว์ทีละกล่องให้เสร็จภายในตัวย่อยๆด้วยเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพย่อยๆที่ข้างในนะครับเป็นนะครับเป็นวัน by วันโอเคนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอให้เห็นเป็นวันเอ่อวิ่งเป็นวัน by วันนะครับเดี๋ยวผมจะขอสั่งสไลด์โชว์แผ่นนี้นะครับเพื่อเห็นเอฟเฟกต์เท่านั้นเอง ตึงๆมาแล้วครับอันนี้ก็โชว์ลูกศรแล้วแล้วก็เล่นวนนะครับเล่นวนแต่ชีวิตจริง,รงๆสมาร์ทอาร์ตมันไม่ควรมันไม่ควรรีพีทนะครับมันควรจะเล่นแค่รอบเดียวจบแต่ผมอยากให้เห็นภาพนั่นเองครับว่ารีพีทคืออะไรอยากให้เห็นภาพอยากหเห็นภาพาเดี๋ยวผมไปเอารีพีทออกนะครับก็กลับไปที่เดิมครับลูกศรปรับเอฟเฟกต์ออปชันไทมิ่งแล้วก็เอารีพีทออกเป็นนอน นะครับเกี้ให้เห็นภาพสมาร์ทเป็นวันไปวันไปแล้วนะครับมาดูแบบออเอ a ดวานบ้างนะครับออเอดวานบ้างอันนี้คือโชว์พร้อมกันเลยครับอ l l อสดวานมันไม่มันคือมันไม่ได้โชว์ทีละกล่องน,นะครับผมจะแสดโชว์ให้ดูนะครับไทเทลก็มาแล้วอันนี่คืออ l l อสดวานครับคือโชว์ทีเดียว4กล่องพร้อมกันเลยครับขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราจะโชว์วันใบวันก็คือทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่องขึ้นอยู่กับเราครับนี่คือเอฟเฟกของพวกสมาร์ทอาร์ตครับอ่าครนี้ไปดูกลุ่มของพวกรูปวาดก็จะเป็นแบบเดียวกับสมาร์ทอาร์ตนะครับการเซตรูปวาดแพทเทิร์นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แยกเป็นกล่องรวมแบบสมาร์ทอาร์ตเป็น4ชิ้นต่อ1กล่องอันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนของ1ชิ้นของ1ชิ้นแต่คุณก็ใส่เอฟเฟกไปครับอันนี้เป็นหลักการแบบเซต ชิ้นเดียวปกติอยากแนะนำที่ตรงวิดีโอวิดีโอตรงนี้สังเกตว่าตะก,กี้มันเล่นออโต้เลยผมคลิกที่วิดีโอให้ดูก่อนนะครับสังเกตรธรรมชาติของวิดีโอผมไปที่แอนิเมชันธรรมชาติของวิดีโอเนี่ยนะครับเขาจะตั้งค่าไว้อย่างนี้นะครับแต่ผมเอามาสไปคลิกปุ๊บมันก็จะเล่นออโต้เลย เวลาก็ตามที่วิดีโอนี้มีการตั้งมานะครับเราก็ไปปรับอะไรไม่ได้มากก็ขึ้นอยู่กับว,ว่าวิดีโอเขามีความยาวเล่นกี่นาทีกี่วินาทีว่ากันไปนะครับกล่องอีกกล่องนึงแพทเทิร์นเดียวกันครับเห็นไหมครับก็ตั้งแบบเดียวเลยนะครับให้มีการเลย์นะครับสตาร์ทเมื่อคลิกคลิกเดี๋ยวผมจะเห็นภาพเกิดถ้าเกิดผมโชว์ขึ้นมาแบบสไลด์โชว์ เดี๋ยวผมยังไม่คลิกนะครับเห็นไหมฮะธรรมชาติมันก็จะเป็นออโต้ครับนะครับคุณคงธรรมชาติมันจะเป็นออโต้มันอยู่ครับพวกนี้เดี๋ยวผมจะขอปรับเป็น after นะครับปรับเป็น after ให้ตรงนี้เล่นก่อนตรงนี้เล่นทีหลังแล้วก็มาปรับค่า แต่ละะตัวไม่ให้เป็นมัลติโ e สเป็น n นอนรับให้เป็นนอนนะครับแล้วก็ผมสับโชว์ใหม่นะครับอัปเตอนะครับเห็นไหมครับถ้าใช้แบบนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับผมถึงย้ำแล้วว่าถ้านะครับถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรมากธรรมชาติมันจะเป็นออโต้มันอยู่แล้วครับ คนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเปลี่ยนค่าเป็นนานแล้วแปลว่ามันไม่เล่นนะครับผมคลิกใหม่ครับแล้วมาเลย์คลิกใหม่ครับแล้วก็เลย์นะฮะแล้วก็ตั้งค่า,าครับตั้งค่าตรงนี้เป็น after ตั้งค่าตรงนี้เป็น after แล้วก็สั่งโชว์ใหม่ มันจะเล่นเฉพาะตัวที่เราตั้งเป็น after ก็คือตัวแรกนะครับแล้วก็ตั้งฝาหน้าเป็น play auto อยู่แล้วแต่ธรรมชาติจริงๆคุณไม่ต้องทำอะไรมากนะครับุูไปเซตแค่เป็น after ก็พอครับอันนี้จบละสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนําเกี่ยวกับ Office 365ว่าคือเป็นแบบลองเล่งหน่อยนะครับเล่งให้จบเร็วขึ้นตรงเรียนเราได้คุและสวัสดีครับ สำหรับสมัสังเกตนะครับอันนี้ผมตั้งค่าไว้อันนี้มันเป็นพวกลิงก์นะครับอันนี้มันเป็นพวกลิงก์เห็นไหมครับถึงแม้ผมจะตั้งค่าเพลย์เอาไว้เนี่ยถ้าเป็นวิดีโอที่มีการเซตมาจากลิงก์นะครับพวกนี้โดยธรรมชาติมันจะเป็นออโต้ถ้าเกิดคุณไปเซตควบคุมมันเนี่ยสังเกตนะครับมันจะไม่เล่นฉะนั้นระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่ตรงนี้เล่นคุณตั้งเป็นเพลย์เอาไว้ ตั้ง bed after เป็น After ไว้แต่พวกที่มาจากลิงก์อโดยธรรมชาติแล้วมันจะไม่โอโต้ถ้าเกิดคุณตั้งเป็น After คุณควรจะปล่อยให้เขาเป็นค่าโดยธรรมชาติของเขาไปนะครับนี่คือข้อควรระวังนะครับเวลาเล่นวิดีโอนะครับฉะนั้นแนะนําโดยสรุปรก็คือเวลาคุณเซตเอฟเฟกต์วิดีโอควรจะนะครับปล่อยเป็นค่าออโต้ไปเลยนะครับไม่ควรไปกําหนดค่าให้กับส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมจะแก้งเซตเป็นวิดพีเวสนะครับให้เล่นพร้อมกันเลยขอโทษดีครับเล่นตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกเลงมาจากอินเทอร์เน็ตจะค่อนข้างคุมลำบากนิดนึงครับอันนี้เล่นอยู่แล้วครับอันนี้ก็เล่นตามนะครับฉะนั้นต้องเซตเขาให้เป็นวิดพีเวสนะครับคุณคงรู้จักบิลเกตใช่ผู้<น>ก่อตั้งบริษัทชีวิตจ,จริงเวลาเราทำสไลด์อ่ะมันก็ไม่ควรมีวิดีโอสองเรื่องสามเรื่องน,นะครับงั้นเสียงจะตีกัน แต่เห็นภาพนั่นเองครับว่าถ้าวันหนึ่งคุณมีวิดีโอที่จําเป็นต้องมาอยู่ในสไลด์เดียวกันเนี่ยคุณพยายามให้นะครับตัวแรกเนี่ยคุณจะเป็น after อะไรก็ได้ครับแต่ตัวหลังเนี่ยผมแนะนําให้คุณเป็น with previous มันจะได้เล่นพร้อมกับก่อนหน้านะครับ,อ,ะะรบอันนี้เป็นหลักการของการใส่อฟเฟรให้กับพวกวัตถุแนะนำสอแบบก็คือพวกที่เป็นวัตถุแบบข้อความ กับเป็นพวกกล่องสมาร์ทอาร์ตนะครับกล่องสมาร์ทอาร์ตกับพวกข้อความมีความ่ากกันเิดเดียวก็คือถ้าเป็นกล่องสมาร์ทอาร์ตมันจะมีค่าชุดเซ็ตเฉพาะสมาร์ทอาร์ตต่างหากนะครับส่วนรูปวาดอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับกล่องชิ้นเดียวเหมือนกับกล่องข้อความทั่วไปครับถ้าคิดง่ายๆนะครับเหมือนกล่องข้อความทั่วๆไปนะครับนี่คือลูกเล่นแล้วก็วิดีโอที่มีข้อควรระวังนะครับถ้าใน1สไลด์คุณมีมากกว่า1วิดีโอคุณก็ควรจะต้องจัดสรรลำดับดีๆนะครับ ตัวที่ก่อนหน้านี่จะเป็นวิดพีเวสก็ไม่ผิดอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องอัพเตอร์ก็ได้นะฮะตัวหลังเนี่ยแนะนําให้เป็นวิดพีเวสมันจะได้เล่นพร้อมกันถ้าคุณคิดว่าจะเล่นพร้อมกันเพราะถ้าเซตเป็นอัพเตอร์ถ้าถ้าเซตเป็นอัพเตอร์เนี่ยบางทีมันก็นิ่งครับถ้ามันาเกิดเป็นลิงก์มาจากอินเทอร์เน็ตดูสิครับเห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเซตเป็นอัพเตอร์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอนะครับถ้าตัวแรกจบสหรับวันนี้ อันนี้ผมพยายามเล่นให้ตัวแรกจบก่อนนะครับให้ดูว่าถ้าเป็น after ที่เป็นรูปของ Bill ิ a เกสเขาควรจะเล่นนะครับน,นี่จบแล้วครับจะกน้นผมอ้รอคลิกเลาส์หนึ่งครั้งมจะเล่นฉนะนั้นผมถึงแนะนำว่าเวลาเซตพวกนี้ถ้าคุณอยากให้เล่นพร้อมการเลือกอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยปล่อยเป็นตามค่าออโต้ของเขาเลยครับแต่ถ้าคุณต้องการเซตเป็นลำดับในการโชว์ คุณจำเป็นอาจจะต้องใช้เทคนิคของพวกคลิกเมาส์มาช่วยในตัวต่อไปตั้งแต่ตัวที่2เป็นต้นไปนะครับต้องใช้เทคนิคของการคลิกเมาส์ละนะครับตัวแรกนี่ไม่มีประเด็นอะไรครับคุณจะเป็นวิดพีเวตก็ได้เป็นอัปเตอร์ก็ได้เพราะมันคือตัวแรกอยู่แล้วแต่ถ้าไม่อยากจําอะไรมากก็เอาทุกอย่างให้เป็นออนคลิกหมดครับทุกอย่างก็จะไม่เล่นเวลาโชว์สไลด์ก็รอคุณคลิกเมาส์ก่อนเหมือนคุณให้สัญญ,ญาณเล่นนะครับ,รบถ้าทีานี่คุณเซตตรงนี้เป็นเพลย์แล้วนะครับดูนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเทคนิคคนร,ระวังนิดหน่อยแต่ถ้ามีสไลด์วิดีโอเดียวสไลด์เดียวมีวิดีโอหนึ่งแค่หนึ่งวิดีโอโอเคเลยจบไม่ต้องทำอะไรเลยครับธรรมชาติมันจะเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคครับอันนี้ก็ให้เห็นข้อควรระวังนิดหน่อยก็ว่าเวลาคุณเซตพวกมีเดียพยายามจัดสรรเรื่องของสตาร์ทให้เหมาะสมนะครับแต่ถ้าให้ดีก็ไม่ต้องไปยุ่งมันเพราะค่าธรรมชาติมันจะเป็นออโต้นะครับผมยา,ยามเน้นตรงนี้นะ เดี๋ยวเวลาโชว์ขึ้นมาแล้วมันจะไม่เล่นนะครับหรือไม่ก็ใช้ทุกอย่างให้เป็นคลิกรอคุณคลิกเมาส์เท่านั้นถึงจะเล่นทีละลำดับนะครับอ่ะโอเคครับผมสวัสดีนะครับ